โบราณว่าไว้บาตรแตกอย่าเอาเข้าบ้านเด็ดขาดสุดยอดอาถรรพ์ที่แก้ยากที่สุด ถ้าหากพูดถึงบาตรหรือบาตรพระเชื่อว่าทุกคนรู้จักกันดีนะครับ เพราะเป็นหนึ่งในอัฐบริขารของพระภิกษุและสามเณรที่ใช้ในการบิณฑบาต โดยพระพุทธองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ว่าบาตรมีอยู่2ชนิดเท่านั้น คือบาตรดินเผาและบาตรเหล็กรมดำ แต่ทว่าในปัจจุบันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วอนุโลมให้ใช้บาตรที่ทำจากสแตนเลส เนื่องจากทำความสะอาดง่ายและสะดวกต่อการดูแล และในสมัยโบราณนะครับ บาตรจะทำจากดินเผาหรือไม้ หากเกิดรูรั่วพระสงฆ์จะต้องชันยาเพื่ออุดรูรั่วนั้นและใช้บาตรนั้นต่อไป จนกว่าจะมีผู้นำบาตรใหม่มาถวายแทน ในกรณีที่มีการแตกหรือชำรุดนะครับ พระสงฆ์เท่านั้นที่จะเป็นผู้เก็บรักษา และเก็บไว้ภายในวัดอย่าให้ตกไปอยู่ในมือของคนไม่มีศีลธรรม หรือคนจิตใจไม่ดี เพราะว่าคนจิตใจไม่ดีบางคนนะครับ อาจนำบาตรนั้นไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ควร เพื่อให้เกิดผลในทางอาถรรพ์กับผู้ที่